จากนี้ไป โกโก้คือเครื่องดื่มประจำตัวคุณ เพราะนี่คือช้างสาร บี เฮลตี้ โกโก้ โกโก้คอลลาเจนพร้อมดื่ม โกโก้สำหรับคนรักสุขภาพ ความงาม และรสชาติอันน่ารื่นรมย์ ช้างสาร บี เฮลตี้ โกโก้ อุดมด้วยคุณค่าจากโกโก้พันธุ์ดี ระดับพรีเมียม ดูแลสุขภาพผิวพรรณด้วยสารสกัดคอลลาเจน สดชื่นด้วยครีมโปรตีนจากถั่ว ห้า ชนิด ทดแทนครีมเทียม และด้วยสารจากสมุนไพรหญ้าหวาน ทดแทนการใช้น้ำตาล ยิ่งให้รสชาติกลมกล่อม หอม อร่อย เข้มข้นแบบโกโก้แท้สไตล์ยุโรป ดื่มด่ำความสุขได้ทุกเวลา ทั้งร้อนและเย็น ช้างสาร บี เฮลตี้ โกโก้คอลลาเจนพร้อมดื่ม เครื่องดื่มประจำตัวคุณ หอม อร่อย เข้มข้นด้วยคุณค่าสุขภาพและความงาม จากช้างสารเน็ตเวิร์ก สุข สนุก สำเร็จ อร่อย